บัดดี้ไฟท์ Over Drive
สวัสดีครับผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์ตุนวันนี้เราจะพากการแข่งขัน บัดดี้ไฟท์ Overdrive สามจุดหนึ่ง รอบชิงชนะเลิศงาน
Regional Championship สองพันยี่สิบห้า ที่โรบินสันสุพรรณบุรี
ในวันที่ สิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าพร้อมแล้ว Let the Fact
Let the ก่อนจะไปเริ่มคลิปรอบชิงนะครับผมเรามี list deck มาให้ดูนะครับ list แรกครับผมเป็น Ragnarok นั่นเองครับผมยังคงกับ meta เหมือนเดิมนะฮะยังขึ้นมารอบชิงอย่างสม่ำเสมอไม่เคยเปลี่ยนนะครับผม list นี้นะครับผมมาด้วยอาชีพนะครับของโจรนั่นเองนะครับใส่คาร์ดหนึ่ง สองใบใส่คาร์ดสองของโจรสองใบนะฮะ Rogue นะครับผมแล้วมีผู้เล่นมือใหม่หนึ่งใบนั่นเองนะครับเพราะว่าโดน ban list นั่นเองนะครับ และมี item card แมวนะครับผมเอามาช่วยในการหา item สวมใส่นะครับผมจะได้ไม่ bug นั่นเอง แล้วมาต่อกันที่ Biome Lab ครับผมก็เหมือน Lost World นะครับผมของ deck main หลักนะฮะโดย Biome Lab นะครับผมอันนี้นะฮะมี Lord Knight หนึ่งใบนะครับผมพอโดน ban list เช่นกันนะครับผม เวทนะครับผมที่น่าสนใจครับก็จะมีแลนเดลนะครับ list นี้ใส่มาหนึ่งใบนะครับผมมีความสามารถในการลด damage สามหน่วยทั้ง turn และเวทมนต์เทรนตีนี่นะครับผมมีความสามารถในการเคาน์เตอร์แล้วก็ติดหนึ่งครั้งต่อ turn นะครับผมมาเลือกหนึ่งอย่างจากสามอย่างนะครับผมถ้าคู่แข่งมีการ์ดใต้ flag แปดใบหรือมากกว่าใช้ความสามารถทั้งหมดอย่างละหนึ่งครับผมเทคแรกครับทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งเทคสองครับนำ character ทุกใบกลับขึ้นมือเทคสามครับ character ทุกใบได้รับคีลบสองโอ้โหเรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์จริงๆครับ
ต่อมาครับผม ฝั่งนี้ที่ขึ้นมาท้าชิงนะครับผมก็ยังเป็น Ragnarok เหมือนเดิมนะครับผม buddy เป็นโฮเดมลินนะครับเอามาช่วยกันฮิวเลือดนั่นเองนะครับผม ทำมี skill ความสามารถของการไปดีนะครับลงมานะครับเห็นเพื่อนเป็นเอาการ์ดนะครับได้ charge life จัวแล้วก็ buddy gift ก็ life บวกอีกหนึ่งนะครับผมได้ถึงสอง life ทีเดียวในการ call โฮเดมลินนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับผมบัดดี้กิฟสามารถลุกขึ้นได้เมื่อเริ่ม turn นั่นเองนะครับผมแล้วก็ deck นี้นะครับผมคาร์ดหลักก็คือโจรนั่นเองนะครับผมเพราะว่าใส่ร่วมกับจอมเวทกับนักบวชไม่ได้นะครับผมก็จะมีโจรอย่างเดียวเลยนะครับผมใส่มาถึงสามใบแล้วก็เป็นโจรคลาสสองที่เป็นร่าง Rogue นะครับอีกหนึ่งใบนะครับผมไว้ทิ้งมือนะฮะ แล้วก็ยังมีการป้องกันต่างๆนานานะครับผมอย่างตัด phase นะครับผมโลล่าที่เอาไว้ขัดนะครับผมมาให้ search กองแล้วก็ลดอีกสอง damage แล้วก็ยังมี อาร์ เอส เอ็กซ์ นะครับผมที่เหลือใบเดียวแล้วนะครับผมกับ Biolab Dungeon นะครับผมที่เป็น flag นะฮะก็เหลืออีกหนึ่งใบนะครับผมเพราะว่า ban list นะครับแล้วก็ยังมีปูนะครับผมที่เอามา ตัดมือคู่แข่งเข้า gauge ได้ด้วยนะครับผมแน่ แล้วก็ปิดฉากนะครับผม deck นี้นะครับ Biolab Dungeon นะครับผมก็ Lord Knight เซเลนนะครับผมใบสุดเก่งของเรานะครับเหลือแค่อย่างละใบนะครับผม ใช้ได้ใบเดียวใน deck นะฮะโดน ban list นั่นเองนะครับผมเก่งเกินนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาใส่เป็น ซีเรียนะครับผมสี่ใบแทนนะครับผมใบนี้ก็ช่วยกันเติมเกมได้นะครับผมแล้วก็ Assassin นะครับสองใบนะครับ Shadow Dice ได้นะครับผมแล้วก็ปิดฉากของ deck นี้นะฮะแน่นอนครับผมมีการ์ดไม้ตายนะครับผมเจมินายครับผมยิงหนึ่ง สิบเอ็ดครั้งนั่นเองนะครับผมแรงมากครับใบนี้นะฮะไว้ปิดฉาก deck แรกนั่นเองเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
เรามาเริ่มรอบชิงกันเลยครับผม
ครับก็แลกทั้งคู่นะครับผมแตกต่างกันที่ flag นะฮะแต่ buddy เหมือนกันเปียบ
โอเคครับผมก็เป็นฝั่งจอมโจรคิดนะฝั่งซ้ายฮะ
กับ กับนักสืบเยาวชนแล้วกันนะฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง
โอเคครับผม
ลุม
โอเคครับก็ฝั่งซ้ายเริ่มก่อนฮะ
ครับผม โดยเกมนี้นะครับผมก็จะแข่งโดยรอบเดียวจบนะครับผม เนื่องจากเวลาจำกัดนะฮะ
จริงครับผมเพราะว่าเวลาเริ่มแข่งของ Buddyfight Overdrive นะครับเริ่มตอนประมาณบ่ายสองครึ่งนะฮะ
ใช่ครับเหมือนเป็น Event เลยนะครับผม
ใช่ครับผมเราแข่งหลายๆรอบนะครับเวลาก็ต้อง เยอะเช่นกันนะครับผม
แน่นอนครับผมก็ขึ้นอยู่กับการประยุกต์เทคนิคการเล่นนะครับรีบเล่นนะฮะตอนจังหวะนี้
ใช่ครับ แล้วก็มีคาสาไปนะผมแล้วก็หนังสือครับผมอ่า หนังสือโบราณฮะ
ใช่ครับหยิบ character ได้สองใบนะครับผม
ใช่ครับ
หยิบก่อนเลยครับโจรนะครับผมตอนนี้การันตีมีคลาสนะฮะ
เป็นคนมีคลาสนะครับ
เป็นคนมีคลาสครับโอ้โหหยิบคู่เลยครับผมโจรกับกาเบนนะฮะ
โอเคครับ คือถ้าขึ้นเซตนี้ผมบอกเลยว่าสบายครับ
ใช่ฮะ
สิบสอง action ก็จริงแต่ว่าไม่คณามือแน่นอน
ผมว่าสิบสอง action นี้เยอะมากนะครับผมสำหรับ Ragnarok นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าลำ ลำใน main ก็เยอะมากนะฮะ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นเหลือหกเหมือนอ่า patch สามจุดศูนย์นะผมก็จะตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมตอนนี้โดนแล้วครับผมโรร่านะฮะไม่เจอครับผม
ไม่มีครับ เรียกได้ว่าฝั่งซ้ายนะฮะก็ search นะผมฝั่งขวาก็มีการ์ดดักนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ก็เปลี่ยนจาก search เป็นเปิดนะครับไม่แห่ช็อตอย่างนี้ ไฟเตอร์ตุนว่าไงครับ
ก็ลุ้นนะครับผมถ้าเราไม่มีก็คือเล่นยากมากนะครับผมโรร่าก็เป็นการ์ดเก่งใบหนึ่งเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็ไปต่อที่คาสาครับ ลงมาครับมีเพื่อนชาร์จจั่วฮะ
ใช่ครับผม
ได้ life ด้วยนะครับไม่แห่การ์ดใบนี้ก็เก่งนะผม
ใช่ครับเล่นคู่กับบัดดี้ครับได้สองเลือดนะครับผมอย่างที่พูดไปต้นคลิปเลยฮะ
ครับผมคาเดสฮะ
ไปแล้วครับผม
ยังครับยังไม่หยุด
น่าจะสี่ action แล้วนะตอนนี้
เปิดเปิดฮะ เจอไบโอมแลบแล้วก็
โอ้การ์ดหนึ่งใบเด็กนะครับผม
การ์ดจั่วสองฮะ
ตอนนี้ก็เลือกยากนะครับผมเพราะว่าแปะ gauge แล้วก็จะมีการ์ดเปิด gauge นะครับผมที่เป็นอ่าวาคิลี่นะครับเหลือหนึ่งใบเหมือนกันนะ ก็คือวนของยากขึ้นเองนะครับผม
ใช่ครับหยิบไบโอมแลบครับ
ใช่ครับแทบจะบังคับหยิบนะฮะอ๋อลงลง
แล้วก็
drop นะฮะ
ครับผมเอาที่ลงดอกครับไม่มี item นะครับผมที่มีโซนะฮะ
ใช่ครับผม
เออ จบกันแค่นี้เลยป่ะฮะเอ๊ยยังครับ
เอาลงต่อครับขออีกห้าใบครับผม
ลงมาฮิวหนึ่งฮะ
ใช่ครับเทครันตลอดนะครับผม
เปิด ปราบ ห้าใบฮะโอ้โหผ่านหน้าผ่านตาไม่มีฮะ ยังยังไม่มีครับยังคงไม่มีนะฮะ เอาแล้วครับตัดกองเทพจังหวะนี้ก็น่าจะมีลุ้นได้อยู่นะครับ ลำอะไรดีฮะ
ครับผม
Necromancer ไหมฮะ มาฮะซุงยี่ครับ
โอเคครับ เทคไม่เต็มครับ ได้จั่วแค่สองใบฮะ แต่ก็เยอะอยู่ดีครับผม
จัว จัว แม้เหมือนมีเจเจลิงนะครับผม
ใช่ฮะ
ก็มีความสามารถในการเก็บสามใบแล้วก็เปิดสามนะครับผม
สลามขายหมวก แปะ
มาฮะ
ใช้เลยครับผม ไม่รีรอแล้วครับ
ใช่ครับ จังหวะนี้ต้องไปแล้วฮะทำเท่าที่ทำได้ครับ เหลือห้าแล้วครับผม นับถอยหลังแล้วครับผม
ใช่ครับ ถ้าเป็นแพทเก่าก็ลาก่อนครับผม
นับถอยหลัง
หก action ไม่เหลือเลยเลยนะครับ
เปิดฮะ
อุ้ยแต่แต่มีแซกกันอยู่ครับ
ใช่ครับ
แต่แซกกันใช้ไม่ได้อีกคนเดียวดีมาเล่นต่อฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ลงทับไหมเอ่ย
ไปครับผม
เชื่อในโจเอียฮะหนึ่ง gauge อ่าโจหนึ่งเคลือบบอร์ดครับ ไม่โดนเลสไม่โดนยิงฮะ
ใช่ครับ
เจอไหมครับ นี่สไลด์มือหนึ่งที
จากเห็นผลว่า สามจุดหนึ่ง ได้เล่นมากขึ้นนะครับผม
ใช่ครับ
โอกาสบิกน้อยลง
แต่ก็ยังไม่เห็นโบหลักขึ้นมาครับผมก็ยังเป็นโคโลโบนะฮะที่ขึ้นมาทำไมกันนะครับ
ก็เทียบว่าแลกเยอะมากนะครับผม
จริงครับ อันนี้โมเดลนี้ครับ ชาร์จไลท์จั่วครับ ป๊อปป๊อปอ่ะเลื่อนให้หน่อยแล้วกันนะ ครับ
ครับผม
ช่วยๆกันนะ
เหลือสามนะฮะ
ลำอย่างนี้มีไหม ดินสุดๆไปแล้วเหลืออีกสามแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเล่นครบอย่างแน่นอน
เหลืออีกสามนะครับผม ใช่ครับ เช็คหลุมเช็คอะไรฮะ
น่าจะต้องมีนะฮะ
ไปครับ
เนโคครับหนึ่ง gauge ครับ ขุดฮะ เลื่อน action ให้ครับผมแม่ดีจริงครับ
โอ้
โอเคครับ มาฮะ
เหลือสองครับ อีกหนึ่งครับ
ขอกลับเอนะ กลับมาฮะ
ตอนนี้ก็อ่า
ฮิวฮะ
ต่อให้เจอนะครับผม ก็จะไม่สามารถติดได้นะฮะ
สองครับสองครับสองครับ เฮ้เจอแมวนะครับผม
แมว
การ์ดใบเดียวนะครับผมก็จะขึ้นยากๆหน่อยนะครับ
ใช่ครับผม
และติดตั้งแมวเป็นที่เรียบร้อย หมด โอ้โห อยู่ที่ gauge ใบแรกนั่นเองนะครับผมผู้เล่นมือใหม่ฮะ
โอเคหาไม่เจอครับผม ต่อให้เสิร์ชก็น่าจะหาไม่เจออยู่ดีครับ
เป๊ะฮะ กองอันโนนะครับผมแม่จังหวะเป๊ะมากครับ
ใช่ครับผม แต่ถึงเป็นหลุดคาร์ดนะครับผม แต่แมวก็ยังช่วยแก้บิกให้เราได้นะครับผม
ใช่ครับ เราก็ไปแค่นี้ครับ
ไปครับผมหมดแล้วนะครับผม
หมด action ครับ ผ่านครับผม
ครับผมกดแมวไม่ได้ฮะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นฝั่งขวานะครับ แล้วแข่งสถานการณ์อย่างนี้คือหนึ่งเกมนะครับผมก็มีผลค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฝั่งซ้ายนี่เล่น set set board ได้ไม่ท่าเต็มนะครับผม
ครับ
แต่ว่าก็ยังมี option สำรองครับผมแมวนะฮะที่ใส่ไปเดียว
ใช่ครับก็เริ่มจาก
แมวช่วยคุณไว้นะฮะ
ฝั่งขวาครับ สมุดนะฮะ
ครับผม ทิ้งมือสองครับ เคาน์เตอร์สวนเลยครับผม
ครับผม
อ่า reaction ครับปื
รีครับ
๊ด
จะสิบเอ็ดแน่นอนนะ
ใช่ครับ แล้วก็โดดสองตัวครับ เลือกที่ลงช่องเดียวกันครับ แต่เลือกเกิดทีละใบนะฮะ เลือกเป็นอ่า คาเดสหรือเปล่า
คาเดก่อนแล้วกันครับ
คาเดส อ่าให้ฝั่งนู้นทำก่อนนะครับ
ใช่ครับผมเจ้าของเช่นหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
ได้ทำเทคก่อนนะครับ
เป็นอันนี้คือเรียง auto นะครับผม
หนึ่ง หยิบมาเหมือนกันได้ครับสองใบครับเอาการ์ด
ครับ แล้วก็เทค คาเดสครับ
อ่ะปลันสามครับ ดูครับ
ฟึบฟึบ เลือกนะครับ ดูเงี้ยผมน่าจะไปเล่นใน Biome Lab นะฮะที่เหลือครับเกตครับมี item ครับ
แต่ผมว่าจังหวะนี้น่าจะเข้าเกตไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีโซนะฮะ
โอ้ครับผม
ครับผม ลงต่อครับ
หนึ่งเกตนะ
ใช่ครับเหมือนคู่แข่งไม่ได้ทักอะไรด้วยนะฮะ
ครับ แล้วก็ลงมาฮะ ขุด ขุดไม่ไม่ขุดนะเราเปิดแล้วครับ
ครับผม เหมือนจะไม่ได้ไล่โลล่าหรือเปล่าครับ
ไม่น่ามีนะครับ หรือมีกันนะเอ๊เขาเลือกเป็น Necromancer นั่นเองนะครับ
ใช่ครับมอง drop เลยนะครับคุณหลุมนะครับ
ใช่ครับเรียกได้ว่าเคาน์เตอร์ทุกช็อตเลยนะฮะ สองช็อตแล้วครับที่โดนฮะ
ครับผม ก็เด็กเล็กนะครับผมเล่นนอก turn กับใน turn ก็แทบจะเหมือนกันนะฮะ
ครับ
คาการ์ดเคาน์เตอร์เยอะมากนะครับผม
แล้วก็
โอเคครับหยิบสองใบครับผม เอาไว้ลำ turn หน้าต่อนะฮะ
ครับหยิบหยิบฮะ
โอเคครับจ่ายครับ search กองโอเคครับ
อันนี้มีสคริปต์ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าเปิดไปเหมือนจะไม่เจอนะครับผม อย่าบอกนะอยู่ในเกรดเท่ากันนะครับทั้งคู่นะฮะ
นี่ฮะแต่ใบนี้ล้วงออกมาได้แน
นั่นแน่โอ้โหติดเกรดทั้งคู่นะครับผมใบแรกหมดเลยนะครับผม
เกณฑ์เท่า โอเคครับแต่อันนี้ได้ขุดแล้วพออยู่ใบสุดท้ายครับ
ใช่ครับ หยิบจาก drop ได้นะครับกระเบนค่อนข้างเก่งเออไม่นะเอ็นคันโตครับผม
เอื้อ โดนเคาน์เตอร์ฮะ
ใช่ครับ เอาหลุมเข้ากองนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ แล้วอย่างนี้จะเป็นไงครับไฟเตอร์ตุนครับ
ก็ก็คือคือเราเลือก target ก่อนนะครับผมแล้วก็โดน skill chain สองนะครับผมปัดเข้าใต้กองก็คือเราไม่สามารถ target ต่อได้เพราะว่าหลุมไม่มีแล้ว
ไม่นะ
นั่นเองนะ ก็คือหยิบไม่ขึ้นนั่นเองนะครับผม
โอเคครับก็เรียกว่า
ใช่
วางแผนมากันอย่างแยบยลนะฮะ
ใช่ครับผมการเป็นนี้เคาน์เตอร์ได้หลาย deck นะครับ
ใช่ครับ เก็บกาก้าก็ได้นะฮะ
ใช่ครับผม
เก็บไทม์ดากอนก็ได้นะครับ
ครับผมไรเทก็ได้ครับ
โดนทุกอย่างเลยครับ
ใช่ครับผม
โหเดมลินฮะ
ใช่ครับลำต่อครับผมอัพปั๊บ ก็ต้องไปหาคลาสจากในกองนะฮะสามท้าจากเจ้าชูชีครับ
โอ้โห
ขอหนึ่งเกตครับผม
ทำอะไรได้ครับเนี่ย
อ่าผมก็จำเสียงไม่ได้นะน่าจะชาร์จจวดนะครับผมหากคู่แข่งมีเกรดน้อยกว่าเรานะหรือเท่ากับ
โอเคครับ
ใบเก่ามากครับจาก Detective Conan นะฮะยังใช้อยู่เลยนะครับผมทุกวันนี้
มาพร้อมกับแฟกนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ อ่าชาร์จฮิวจัวครับผม X คือ Potion
เวทสามัญฮะ มีทุกโว
ใช่ครับผม
สวยส่วนมากนะครับ
เยอะส่วนมากนะครับก็ถ้าเราคุ้นๆเลยก็คือตำนานราชันมังกรนั่นเองนะครับผม
แม่คุ้นจริงครับของ อาร์ ซี ดาฮาก้า
ใช่ครับไม่ของเอ็นเชนครับ อาร์ ซี เอาไปใช้เฉยเลย
อ๋อขออภัยครับ ติดมาจาก เอ็น ดี นะฮะ
ครับผม เอ็น ดี นี่ก็ ผลไม่ได้นะครับที่เห็น อาร์ ซี บ่อยๆนะครับผม
ต้องเอามาผสมเรื่องกับ OD บ้างนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ Necromancer ฮะ
ครับผม Necromancer ขุด แล้วก็ขุดมาลำต่อครับผมสองใบนะฮะ แน่นอนครับ ถ้าลงกระเบนตอนนี้ก็น่าจะได้ item จากกองแล้วนะครับผม เพราะว่าเหมือนฝั่งซ้ายไม่มีโลล่าแล้วฮะ
จริงครับ อันนี้เขาก็เล่น action กันไปนะฮะ น่าจะเหลือประมาณสามครับผม เหมือนฝั่งนู้นก็ช่วยลดให้ฮะ
ใช่ครับ
ดีครับดี
ก็ถือว่า deck บิกก็บิกอะครับผม เพราะว่าเราจะ burn gauge กับ action point ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
ทำให้เราของเล่นน้อยลงเรื่อยๆนะ
เหลือสองครับแน่นอนว่า
ดูจากทั้งสองฝ่ายคือ gauge แทบไม่เหลือนะฮะ
มาแล้วครับ ผู้เล่นมือใหม่
มาแล้วครับ
และ
มีคาร์ดไหมครับ
ตามด้วย
โอเคครับส่งอีครับ
เอาเป็นซุงอี้แทน
จั่วสองเลย มาปั๊บ
คือไม่มี
น่าจะไม่มีฮะ
โห ยืนตัวเปล่า
ไลชั่นก็หมดแล้วใช่ไหมครับ รู้สึกได้
หมด หมดแล้วฮะเขาลูดเก็บไปให้แล้วครับ
หมดหมดแล้วครับผม
โอเคฮะ ก็เป็นเกมที่
มูฟครับ
แก้หาของกันนะผม ซึ่งสองสองฝ่ายก็เกมเท่านะครับ ผู้เล่นมือใหม่ติดที่เกต
อ่ะ ใช่ครับเหมือน attack phase เลย แล้วก็น่าจะจบ turn เลยครับผม ไม่ตีฮะ
ใช่ครับ
ตีไปเขาได้ฟาร์มต่อครับผม
น่าจะเอากระเบนสักหน่อยไหมครับ เพราะว่าเผื่อขุดคออะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ เผื่อตีไปแล้วเขาอาจจะยกเป้าจั่วอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ หาของต่อ
ใช่ครับ แต่ว่ามองอีกมุมก็คือขึ้นไบโอมแลบก็ แต่เขาก็ลงมาทับๆอยู่ดีนะฮะ
ใช่ครับผม
งั้นก็ปล่อยให้เขาทับกันเองเลยครับ
ใช่ครับปล่อยเขาเหยียบกันตายไปครับ เออ ในนี้ก็
เจ๊
ครับผม หาชาร์จจั่วครับ
ก็
แต่ของฟาร์มแล็กก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม แทบจะหาทางบิกไม่ได้แล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ ก็โคเลมลินฮะ อ่า เข้า turn stand buddy ครับผม แล้วนี้จะได้ heal นะฮะ
ใช่ครับโดดมา
ถึงสองเลยนะครับผม
คิวสองทุก turn นะครับผม ดรอปโฮดิมลิน
เลือดเขาไปนู่นเลยครับ
ก็ตอนแรกไม่ค่อยมีใครใส่นะครับ หลังจาก action point กลับมานะครับ โคดิมลินก็กลับมาฮิตอีกครั้งนะครับผม
ครับผม ก็
action point เยอะ
โฮเดมลินเป็นใบที่เน้น action ต้องลงเยอะหน่อยนะครับผม
ใช่ครับผม
แต่ว่าตอนหก action นะครับ ก็ใส่ได้นะใส่
แต่ ใช้ได้ครับผม ถ้าเป็น turn สองคือเราจะเหลือ action point เยอะมากนะฮะ
ใช่ครับก็คือ
เราจะได้ drop การ์ดเยอะมากกว่าเดิมนะครับผม เพราะว่าหมดการ set board ไปแล้วนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ซุงยี่คราวนี้จั่วสองใบครับผม
ครับ แล้วก็ไปเลยครับผม
พิทแมนฮะ หา character ฮะ
หยิบ
มีใบเดียวฮะ ที่เหลือเข้า
โอเคครับ
gauge ครับ เกือบเป็น
ใบเดียวก็คุ้มแล้วฮะ
Hyper Energy นะฮะ และแน่นอนครับ ช็อตนี้ต้องเริ่มเห็น Biome Lab ลงมา
ไปแล้วครับ แคทเธอรีน
ครับผม เห็นไล่เวท เก่งมากฮะ ใบนี้
ครับผม
มี soulguard ด้วย โอเคฮะ
ครับ
แล้วรายเวทไหมฮะ
ไปครับผมเปิดสี่ครับ
นี่ ครับผม
แทบจะเป็นการลุกลานอยู่แล้วนะครับผม
เหมือนมากครับ
แต่เทคอัปเกรดขึ้นนะครับผม จะจั่วตาม
มีสองเทคฮะ
จั่วๆตามไอ้นี่ก็ได้นะครับ ไบโอแลบนะฮะ
ครับผม แล้วก็เห็นไล่เวทครับ แคทเธอรีนฮะ วันดอครับ
ผมว่าเทคโหดอย่างนี้ Lost World ต้องมีรีบีมาสู้แล้วครับ
รีบีเลยครับ นี่ฮะ Dimension Door เวอร์ชัน
<laughs> ผมอยาก ได้
Ragnarok นะครับผม
โอ้โหนี่ไหมผมว่า Dimension Door เราต้องอัปเกรดแล้วครับผม
นี่ฮะจั่วสามทิ้งหนึ่งครับ แล้วก็เอาหลุมหนึ่งใบของอีกฝ่ายเข้าใต้ flag นะครับผมเมื่อการใบนี้ตกหลุมนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ทิ้งเสร็จชาร์จจั่วต่อครับผม
ครบเครื่องฮะ
<laughs> มีทุกอย่างครับ
คุ้มคุ้มฮะ
ที่แล็กขึ้น
นี่ฮะ
top ได้นะครับผม จากที่สังเกตมาก็เหมือนว่าเป็นการที่หลายๆ world ออกมารวมกันใน world เดียวนะครับ
โอเคครับ การใบนี้สั่งให้ช่องกลางตีข้ามหัวได้ครับ
ใช่ครับไวสมิธ
ติดกลางครับ
ไปครับนี่เขาเหยียบเองนะครับ
ขาเดครับ
เปิดสาม
ปู คือ turn เดียวก็กองหมดได้ฮะ
ครับผม
ไม่ไม่ต้องคิดมากนะครับ
ใช่ครับ รอบนี้ทิ้งฮะโชชัวร์ฮะ
หล่นฮะ แล้วอย่างนี้แก้ยังไงฮะ
อย่างนี้แหละครับ อืม
แก้บอร์ดยังไงดีครับ
ถ้าสลับฝั่งขวาที่จะสู้นะครับผม ตอนนี้ยากแล้วฮะ
โอเคครับ โดนห้ามคอยความสามารถครับ
ใช่ครับยากมากครับ ยากกว่าเดิมครับผม เพราะว่าอย่างสามารถไล่ตัดเฟสได้นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าฝั่งซ้ายจะมีตัดเวทหรือเปล่านะครับ
จริงครับแต่ว่าแล็กไม่มีเกตนะฮะ
แล้วเทค ใช่ฮะ auto ก็ไม่ค่อยเกิดด้วยครับ ฝั่งซ้ายนะ
น่าจะจบเกมจริงๆครับ มี Impact ในมือสองใบอ้าว แคทเธอรีนหล่นไปแล้วครับ วานเนตี้มาแทนฮะ
โอ้โหซีเรียครับ
ซีเรียครับผม
แล้วก็เทคครับ มีตกจากโซนนะครับผม
ฟึบฟึบฟึบ
ใช่ฮะ ถ้าตกจากโซก็ได้เทคต่อนะครับผม
ขอหลุมหนึ่งใบนะฮะ
แน่นอนนะครับผม
ฟึบอ่า เหมือนหลุมไม่สิบสองแล้วรีไม่ได้นะครับ
ใช่ฮะ
โอ้ย โดนปล้นหลุมอะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม ก็คือเอาหลุมเขามากักเรื่อยๆครับ
จบเกมแน่ๆครับผม เพราะว่ากระดานอย่างนี้นี่รอดยากมาก
กันยากเลยครับผม ลิงตีครับเทคครับ
มาถึงเขา ไปแล้วฮะ
ใบเตะครับ
ตายแฟกครับแฟบ
ไปแฟกอย่างเดียวครับผม ไม่ลงหลุมฮะ
ห้า damage ครับ เหลือสิบกันเลยทีเดียว เทคครับแหม
โอ้โห โดนปล้นหลุมอีกครับไอเทมตีครับผม
เอาหลุมเพิ่มอีกไป
จากเทคของไวท์สมิธ
จริงฮะ แล้วก็ลิงก์ช่องกลางครับผม แล้วเทคฮะ เอาเข้าใต้แฟกครับผม แล้วก็เข้าไปเต็มๆฮะ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็ลิงก์อีกครับห้า
ลิงครับ
damage ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ถือใบลากเป้าแต่ทำอะไรไม่ได้ครับผม
โยนแล้วตีได้อย่างเดียวครับ
ได้แค่ใบนี้ใบเดียวครับจั่วครับผม แล้วไม่มีเกตนะ จบเกมครับผม เพราะโดนตีลิงก์ห้าขีดก็แพ้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดติดตามช่อง Kidzncardz Channel สำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์ตุ่นขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ